มาเริ่มกันเลยค่ะแม่ ก่อนอื่นเราจะมาเย็บระบายขึ้นมาก่อนนะจ๊ะ เตรียมระบาย ไอ้ตัวนี้คือเป็นระบายชิ้นหน้าเราจะเย็บฝั่งโค้งก่อนนะคะ ไอ้ตัวโค้งเนี่ยมันจะตกนิดนึงแม่แกต้องระวังนะ แกต้องยกแบบสูงๆแล้วดันเขาเข้าไปนะจ๊ะ โอเคนะแม่นะ ที่เหลือเราก็เย็บเป็นเส้นตรงได้เลยจ้า โอเค เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราจะไปต่ออีกฝั่งหนึ่งแม่ โอ้ยเลิศเนาะ ไปต่ออีกฝั่งหนึ่งจ้า เนี่ยโค้งๆนี่แกต้องแบบค่อยๆนะ แกไม่ต้องฟ้าวนะ <laughs> ตกราวซะงั้น โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยระบายชายทั้งสี่เส้นนะจ๊ะ เพราะตัวนี้ดาตัดระบายมาสี่เส้นนะจ๊ะ เราจะมาม้วนริมเขาก่อนนะจ๊ะ ทำไปทั้งหมดสี่เส้นเลยนะแม่นะ โอเค ค่อยๆทำไป เสร็จเรียบร้อย เอายังยังแกยังเหลืออีกเส้นหนึ่ง โอเคนะแม่นะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันค่ะ เดี๋ยวดาจะมีคู่มือแทรกให้นี่ไงแม่หยุดอ่านได้นะ ถ้าใครไม่เข้าใจนะจ๊ะ ทีนี้เราจะมาต่อด้วยการประกบระบาย ตัวนี้เราต้องการทำให้ระบายเป็นวงกลม เราเลยต้องมาประกบเขาฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ ทำให้ระบายเป็นสองชิ้นนะแม่นะ อืม พอเย็บเป็นเส้นตรงนะคะ เราใช้ผ้าฝั่งถูกกับฝั่งถูก เย็บประกบกันแล้วก็กลับผ้ามาอีกฝั่งหนึ่งแล้วมาเย็บปิดเขาปิดรอยตะเข็บเย็บนะแม่นะ นี่ก็คือวิธีต่อนะคะ ให้ต่อแบบนี้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ สองเส้นนะแม่นะ โอเคนะจ๊ะ นี่ก็คือรูปภาพค่ะ และทีนี้ตัวกระโปรงเนี่ยเราต้องโค้งเข้ามาฝั่งซ้ายฝั่งขวานะแม่นะ แล้วก็โค้งกันลุยระหว่างกลาง พอโค้งเสร็จเราจะมาต่อได้วิธีการลุยเลยจ้า ขอโทษทีนะแม่นะลืมทำกันลุยตรงประกบด้านข้างให้ดู อ่ะ ตัวนี้ก็คือระบายหน้าอกนะคะ อันนี้ก็คือระบายหน้าอกอีกฝั่งหนึ่ง ระบายหน้าอกจะมีสองชิ้น อันนี้คือระบายชาย ระบายชายก็จะมีสองชิ้นเหมือนกันนะคะ ถ้าใครซื้อแพทเทิร์นดาไปดาจะมีขนาดแพทเทิร์นระบายให้เนาะ เราจะใช้ระบายค่อนข้างเยอะนะทุกคน อันนี้เราจะมาต่อด้วยการประกบหัวไหล่ อุ้ยไวไปไหมวีโอ <laughs> งงยังไงแกก็คอมเมนต์มาละกันแม่ ฉันจะเข้ามาตอบ โอเคนะ อ่า ย้ำอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็คือประกบหัวไหล่นะคะ เพราะตัวนี้ชิ้นหน้าเขาจะแยกชิ้นเวลาเราประกบเราก็ประกบแยกชิ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดาจะมีรูปภาพแจ้งข้างล่างนี้นะ สามารถหยุดอ่านได้นะทุกคนนะ โอเคค่ะ ทีนี้เราจะมาต่อด้วยการประกบระบาย อย่าลืมนะ ว่าเราต้องเหลือ เหลือระบายอะลงมาหนึ่งเซนนะแม่นะ ไว้ประกบตรงขอบเอวนะคะ อืม ไม่งั้นเดี๋ยวเราประกบขอบเอวไม่ได้นะทุกคนนะ เรามีความจำเป็นต้องมีพื้นที่เหลือไว้หนึ่งเซนนะคะ โอเคนะจ๊ะ บางทีดาก็คิดว่าดาทำละเอียดแล้ว จริงๆแล้วมันก็ไม่ละเอียดทุกคน มันไม่ perfect ไอตอนตัดต่อวิดีโอคิดว่าโอ๊ย perfect perfect แหม พอมานั่งดูสักสองสามรอบ เฮ้ย ฉันพลาดตรงนั้น ฉันพลาดตรงนี้ ก็ขอโทษขออภัยนะแม่นะ คนเรามันพลาดเนาะ ทำคนเดียวทุกอย่างแก ฉันก็เลยแบบว่า เออ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แก เสร็จระบาย อย่าลืมนะว่าเราต้องเหลือประมาณหนึ่งเซนทุกคน เสร็จเรียบร้อย ทีนี้จะมาต่ออีกฝั่งหนึ่งจ้า สปีดแล้วนะ วี โอ อย่าลืมว่าเราต้องเหลือหนึ่งเซนทั้งบนทั้งล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะประกบขอบเอวไม่ได้เนาะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาประกบชิ้นอีกฝั่งหนึ่ง เพราะชิ้นหน้าตัวนี้มันทำมาสองชิ้นใช่ไหม เราก็ต้องมาประกบเขา มันง่ายดีแม่ แกลองไปทำดูนะ ง่ายมาก อ่ะ ต่อค่ะเสร็จเรียบร้อยจ้า อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะทุกคน เราต้องประกบซับเขาเนาะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า เปิดให้ดูหน่อยค่ะแม่ โอ้ยเลิศ ทีนี้เราจะมาต่อด้วยกันเย็บหัวไหล่นะคะ นี่ก็คือรูปภาพนะแม่นะ แจ้งอีกรอบหนึ่งอ่ะ มาเย็บหัวไหล่ซับเขานิดนึงค่ะ ไม่เย็บไม่ได้นะ เดี๋ยวประกบไม่ได้ <laughs> โอเค ต่อแม่ เราจะมาประกบคอนะคะ ประกบคอเสื้อ หัวไหล่ชนหัวไหล่เหมือนเดิมนะทุกคนนะ พอเย็บประกบตัวนี้เสร็จอาแนะนำและนำแนะ ให้ไปใช้กรรไกรเจียนนะแม่นะ กรรไกรเจียนมันออกนะแม่ มีความจำเป็นอย่างรุนแรง ถ้าแกไม่เจียนแกก็จะเย็บลบตะเข็บไม่ได้นะ ไอ้ตรงมุมมุมสามเหลี่ยม เพราะเราเย็บหักเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็มีความจำเป็นต้องขีบเขานะทุกคนนะ ถ้าไม่ขีบมันก็ล้างนะจ๊ะ โอเคนะ ต่อค่ะแม่ต่อ เย็บลบทับตะเข็บฝั่งซับสีขาวหนึ่งหกเล็กๆนะจ๊ะ ไม่เย็บไม่ได้นะ เดี๋ยวผ้าซับจะปิ้นออกมาอย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแม่ ต่อวงแขนค่ะ นำซับมาวางทับเอาล็อกหัวไหล่นิดนึง กันเบี้ยวอ่า ที่เหลือก็เย็บตามคอได้เลย ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งให้แน่ใจเราไม่เย็บทับระบายด้านในแขนนะแกนะ เสร็จเรียบร้อยมาอีกฝั่งหนึ่ง ดันระบายเข้าไป จับหัวไหล่ล็อกให้แน่น เย็บจากแขนลงมาเหมือนเดิม โอ้ยแก <laughs> โอเคนะแกนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ กลับเขาออกมาแล้วนำไปรีดนะแม่นะ โอเคนะจ๊ะ ลุยประกบด้านข้างวงแขนแก จับผ้าให้มันเป็นแผ่นตรงๆแบบนี้ จับตะเข็บวงแขนให้มันเท่ากันแล้วแกก็เย็บเป็นเส้นตรงจบนะแม่นะ วิดีโอนี้ดาจะมีรูปภาพกั้นไว้ให้เผื่อใครแบบ ดูไม่เข้าใจหรืองงเนาะมันค่อนข้างที่จะแบบเร็วนิดนึง ตัดต่อวิดีโอตัดยากทุกคนตัดยาวๆอ่ะ ดาก็ลำบากใจเหลือเกิน จะโพสเป็นรูปภาพแล้วนะแกโอเคนะแม่ทำแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราจะไปต่อกันที่ขอบเอวค่ะ นำสายขอบเอวมาเย็บเป็นเส้นตรงจบนะแม่นะ เออมันก็ไม่ได้ยากไงขั้นตอนนี้ โอเค ถ้าอยากให้ได้สม่ำเสมอที่กั้นต้องมานะแม่นะแล้วก็เย็บเป็นเส้นตรง จบ ค่อยๆไปแน่ใจว่าอย่ากิน ระบายเขานะเห็นไหมเนี่ยฉันโชว์เนี่ยเนี่ยเนี่ย ห้ามกินระบายนะจ๊ะ ที่เหลือก็เย็บเป็นเส้นตรงได้เลย โอเคนะแม่นะ แล้วเราจะไปต่อด้วยการต่อชิ้นล่างเขาชิ้นระบายแม่ โอเค อะไรที่เหลือช่างมันนะแม่นะเราตัดทิ้งไปเลยค่ะเพราะว่าแพทเทิร์นดาทำค่อนข้างที่จะแบบให้เหลือไว้ดีกว่าเสมอเนาะว่ามันจะปวดหัวเวลาทำออกมา ถ้าผ้าไม่พอโอเคนะจ๊ะ ต่อค่ะแม่ต่อเราจะนำชิ้นตัวกระโปรงนะคะมาประกบใส่ตรงขอบเอวนะแม่นะ อ่ะ ง่ายไปไหม ขอตัดที่ขั้นตอนไม่สำคัญทิ้งได้ไหมก็ไม่ได้เผื่อมือใหม่หัดเย็บเข้ามาดูนางก็จะโวยวายเนาะ <laughs> อ่ะแล้วก็ใส่ให้เต็มที่ละกันเต็ม วี โอ แต่ขอสปีดนะแม่นะอ่ะ อันนี้ก็คือเราเย็บ ตัวชิ้นกระโปรงประกบใส่ตรงขอบเอว ของชิ้นหน้านะคะ ทำแบบนี้ซับในก็ทำเหมือนกันนะแม่นะเอาซับในมาทำค่ะ วางเย็บประกบกันได้เลย ถ้างานมีซับในนะว่ามันเย็บง่ายนะทุกคน ถ้าคิดว่ามันเย็บยากลองเย็บแบบไม่มีซับในดูมันจะยากยิ่งกว่านะแกนะ นี่ก็คือขั้นตอนนะแม่นะ โอเค ทีนี้เราจะมาต่อด้วยการใส่ซิปนะคะ เราจะนำซิปมาวางหาจุดก่อนจุดเพื่อเราจะได้เย็บเป็นเส้นตรงก่อนที่เราจะใส่ซิป แต่ถ้างานตัวไหนมีตะเข็บแบบนี้นะแนะนำให้เช็ค ตะเข็บฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาให้มันตรงกันนะจ๊ะลายนะ เวลาใส่ซิปจะได้ไม่มีปัญหา ส่วนตัวซับในเราก็ให้ทำเหมือนตัวชิ้นนอกเมื่อกี้ อ่ะ ทีนี้เราจะมาใส่ซิปกันทุกคน อ่ะ จับหัวซิปให้ชนกับขอบผ้าสีแดง ดึงมือให้ตึงทั้งตัวผ้าและตัวงาน อ่ะ อย่าลืมนะซิปอ่ะ มันต้องสั้นกว่าตัวตัวกระโปรงหนึ่งนิ้วนะแม่นะ โอเค ทีนี้เราจะมาขีบฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาทำไม เพราะว่างานตัวนี้มันมีข้อต่ออยู่ด้านหลังถูกต้องไหมคะ เรามีความจำเป็นต้องขีบ เพื่อให้แน่ใจว่าลายฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาออกมาเสมอกันนะทุกคนนะ ไม่ขีบไม่ได้ ไม่ล็อกก็ไม่ได้ ต้องล็อกนะจ๊ะ งานใส่ซิปวุ่นวายนิดนึงทุกคน แต่คือทำออกมาแล้วมันสวยแล้วก็ใส่สะดวกสบายเนาะแกเนาะ เออแกก็อดทนใส่ไปนะ ถ้าใครคิดว่างานใส่ซิปมันยากดาแนะนำให้ซื้อซิปถูกๆมา ทดลองมือใส่ซิปทิ้งใส่ซิปทิ้งสักห้าถึงสิบเส้นนะ มันจะทำให้แม่เก่งเร็วขึ้นนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาต่อด้วยซับ โอ้ยเช็คนิดนึงแก โอ้เป๊ะ อ่ะ ทีนี้เราจะนำผ้าซับสีขาวมาวางทับใส่ตรงซิปเมื่อกี้นะทุกคนนะ โอเคนะคะ เย็บเป็นเส้นตรงเลยจ้ะ แค่นั้นเอง อีกฝั่งนึงทำเหมือนกันแม่ เดี๋ยวดาจะมีรูปภาพโชว์ให้ดูนะคะ ถ้าใครคิดว่าเต็งงงนะ ดาแนะนำให้หยุดวิดีโอแล้วอ่าน อ่านให้เข้าใจนะทุกคนนะ โอเคนะจ๊ะ อ่ะ อีกฝั่งนึงทำเหมือนกันดึงให้ตึงมือแม่ทั้งตัวซับทั้งตัวงาน พอดึงตึงปุ๊บเราก็เย็บได้เลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน อ่ะ ถึงจุดนี้ถ้าใครงงอ่านนะคะ ต่อแม่ เป็นไง สวยเวอร์ โอเค ทีนี้เราจะมาต่อด้วยระบายค่ะ อันนี้เราระบายชั้นที่หนึ่ง เพราะงานตัวนี้จะมีระบายทั้งหมดสองชั้นนะคะ เย็บใส่ชั้นที่หนึ่งไปก่อนนะทุกคนนะ โอเค ถ้าใครซื้อแพทเทิร์นดานะ ดาก็จะมี ขนาดระบงระบายให้เรียบร้อยนะคะ คู่มือการเย็บ เย็บแบบไหน โอ้ย มีให้ทุกอย่างนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจแพทเทิร์นก็ ส่งข้อความมานะแม่นะ อ่า ทีนี้เราจะมาต่อชิ้นระบายชิ้นล่าง เราจำเป็นต้องต่อเขาเป็นวงกลม เพราะว่าแพทเทิร์นตัวนี้มันจะทำตัดมาเป็นเส้นตรงใช่ไหม อ่า พอต่อเสร็จทีนี้เราจะวางชิ้นต่อทับใส่บนระบายนะคะ เย็บทับเขาเลยนะทุกคน เพราะเราจะต้องต่อระบายอีกชั้นหนึ่ง นี่ก็คือวิธีทำนะแม่นะ โอเค เย็บเป็นเส้นตรงได้เลย ให้ความจำเป็นเราต้องเย็บทับบนระบายนะทุกคนนะ ถ้าใครจะต่อระบายเป็นสองชั้นแบบที่ดาทำตัวนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้า ทีนี้เราจะมาต่อระบายอีกชั้นหนึ่ง เห็นไหมดามีรูปภาพให้ดูใช่ไหม อ่ะ ต่อระบายอีกชั้นหนึ่ง แต่ระบายตัวนี้เราต้องมาต่อใส่ชิ้นสีแดงที่เราต่อไปเมื่อกี้ถูกต้องไหมคะ อืม เราก็เย็บเป็นเส้นตรงได้เลยจ้ะ ค่อยๆเย็บไปนะแม่นะเนี่ยมันก็เสร็จแล้ววันนี้ รู้สึกว่าวิดีโองานตัวนี้ดาเคยทำวิดีโอออกมาแล้วนะคะ ตัวหนึ่งเนาะ ลองกลับไปดูตัวนั้นก็ได้นะ จะละเอียดยิบเลย ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นปรับปรุง ปรับปรุงเร็วกว่าเดิม <laughs> โอ้ยแม่เอ้ย แกก็ดูรูปภาพไปละกัน แกจะได้อ่าน แกจะได้เข้าใจ ถ้าใครซื้อแพทเทิร์นกับดาดาก็มีคู่มือให้เนี่ย ก็รูปภาพตามที่ดาโชว์ในวิดีโอนี้นะแม่นะ สนใจยังไง inbox นะจ๊ะ ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาดู อย่าลืมนะแม่ดาลืมทำวิดีโอไปกันลุยด้วยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย เจอกันวิดีโอถัด